คือถ้าเกิดลงทุนเนี่ยยิ่งเร็วเท่าไหร่มันยิ่งดี ยิ่งแบบพอเรียนจบมาเนี่ยผมอยากแนะนำว่าการลงทุนเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยอ่ะคือเราไปลงทุนในสินค้าที่หนึ่งมีปันผลก่อน อันนี้เราจะมองง่าย คือถ้าไปบอกว่าให้ดูแกะงบแกะพื้นฐานเนี่ยหลายคนยังไม่ศึกษาก็จะไม่เข้าใจถูกไหมแต่อย่างน้อยเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าตัวเนี้ยมันมีปันผลเนี่ยหรืออย่างน้อยๆเลยคือปันผลมากกว่าดอกเบี้ยแบงก์ แบบนี้ก็ถือว่าเฮ้ยตัวเนี้ยเริ่มปลอดภัยมากขึ้นแล้วเพราะถ้าเราเงินฝากในแบงก์เนี่ยเต็มที่ก็ได้แค่ประมาณ1%ถูกไหมฮะแต่ถ้าฝากในหุ้นอย่างเงี้ยขั้นต่ำคือ 3-5%แล้วก็ 8%เราสามารถเลือกได้ง่ายขึ้นอันดับที่1เลยคือเลือกปันผลก่อน อันดับที่2เราค่อยมาดูว่าในหุ้นที่เราอยากเล่นเนี่ยหรืออยากลงทุนเนี่ย เป็นหุ้นกลุ่มไหนที่เรามีความเข้าใจกับเขาอันนี้สิ่งสำคัญและหลายคนเนี่ยไม่ได้ดูกลุ่มอุตสาหกรรมแบบนี้คือเราอาจจะเชี่ยวชาญเรื่องของแบบธนาคารหรือการเงินแต่ที่เราไปลงทุนแต่การถือการลงทุนของเราอะจะมีความมั่นคงไม่เท่ากันพอเห็นตลาดหรือเห็นราคาแกว่งหน่อยเราก็จะเริ่มกลัวละแต่อยากถามว่าถ้าเราเอาเงินไปฝากแบงก์เนี่ย สมมติว่าถ้าเราฝากกสิกรเยอะอย่างเงี้ยเราใช้กสิกรเป็นหลักหรือใช้ธนาคารไทยพาณิชย์เป็นหลักเนี่ยซึ่งเราก็ไปดูว่าเอ้ยสองธนาคารนี้มันมีการจ่ายปันผลถูกไหมครับแล้วเราไปดูงบการเงินปุ๊บอ่ะเฮ้ยงบการเงินเขาก็ยังมีกำไรต่อหุ้นอยู่มีงบเป็นบวกอยู่แบบเนี้ยเราก็สามารถเอาเงินไปลงแบบนี้ได้ง่ายมากขึ้นซึ่ง เราจะแบ่งเงินจากที่เราแบบว่าคิดว่าอยากจะออมสมมติได้เงินเดือนมาสัก100%เราจะแบ่งมาสัก5%หรือ10%ก่อนก็ได้แล้วทยอยซื้อแบบนี้ไปในแบบที่ว่าคิดว่าเราถอนเงินเนี่ยเอาไปฝากแบงก์เพื่อกินดอกถูกไหมฮะปีหนึ่งได้มา1%เปลี่ยนใหม่แล้วเอาเงินที่เรามีอะไปซื้อหุ้นแบงก์เลยแล้วเดี๋ยวเขาจ่ายปันผลออกมาเยอะกว่าด้วย